เด็ก <laughs> ตื่นมาก็มาต้อนรับเลย สบายดีจ้า พี่น้องบรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ตื่นมาแบบเห็นหน้าลมพี่น้อง จากลมบ่ลมก็สังเกตเบิ่งต้นไม้ต้นตอฟังเสียงลมพี่น้องอุ้ยหนาวหวัดดีค่ะหวัดดีจ้าหวัดดีลูกนะหวัดดีจ้าหวัดดีป้าลุงเอาตายเอาหยอกกันละบาดนี้อย่าอิสาเอ้ยอืมตื่นเจ้ามากกะหยอกกันโลดผู้อืม มาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง วันนี้บรรยากาศดีมากเลย ท้องฟ้าก็แจ่มใส บรรยากาศดีที่สุดพี่น้องจ้า สวัสดีทุกคนเด้อ สบายดีเบิดทุกหมองทุกบ่อนพี่น้อง ดูดูบรรยากาศสิ ตื่นมาก็เห็นหน้าหนาวเลย ดูบางหนาวแตกเงียบๆอุ้ยหนาวบรรยากาศแบบพี่น้องว่ามันสิแดดบ่สบายว่าสิแดดน้อยๆแดดแบบแดดแบบอุ่นๆนะนะแบบหนาวๆแล้วก็แดดออก <laughs> เพราะว่าเห็นอ่าสีส้มๆนั่นไหมพี่น้องนั่นแหละนั่นเลยหน้าแดด <laughs> โอ้ยฉันเจ้าก็อย่าหยอกกันหลายวันนี้สบายก็จะไปเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเดี๋ยวไปปล่อยไก่ลงมาแล้วก็สิเกลือพี่น้องเออบรรยากาศสบายก็นอนนาคือเก่าพี่น้องแล้วบักทดินเพิ่นละจะได้ข่าวพังเบิ่งมื้อนี้พี่น้องแล้วมื้อนี้ก็พากันงานแหละพี่น้องเมื่อหาเตรียมเครื่องเตรียมของเพราะว่าเครื่องของเฮาก็บ่ทันละซักเครื่องของเฮาก็บ่ทันละหาปลาแดกเป็นนัวก็บ่ทันละหาพี่น้องข้าวก็ทันละสีเพราะว่าเราจะได้ไปตัดอ้อยพี่น้องเออวันที่หนึ่งนี่แหละพี่น้องได้ไปเฮาก็จะเมื่อเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ซักเครื่องซักของไว้เนาะพี่น้องซักที่อยู่ที่นอนเมียนในเฮือนนั่นแหละไว้พี่น้องเออโอ้ยเจ้าก็ได้ข่อยย่างไปใส่กับมาหยอกกันอยู่หั่นโอ้ยโอ้มีครึ้มบ่ว่าติฝนสิตกพี่น้องมองน่ะหรือครึ้มลมบ่โอ้ยเอ้าแม่นยังจะไปหยอกกันให้ลูกเอาเอาเอามา บรรยากาศดีมาก ตื่นมาก็บรรยากาศดีเลยจ้า พี่น้องเดี๋ยวไปปล่อยไก่พี่น้องเอ้ย ปล่อยไก่ก่อนเนาะ คุณพ่อเพิ่นมาเอาขวัญเขาพี่น้องจ้า นี่วิถีชีวิตของชาวนาเอา เมื่อแล้วเขาแล้วน้ำเอาเขาขึ้นเล้าแล้ว เราก็มาเอาขวัญเขาพี่น้องจ้า มาเอาขวัญเขา
มีไข่
มีหยังแหน่พอ
แล้วก็มีเขามีไข่ไก่เนาะ ไข่เขา
มีไข่ไก่แล้วก็เขา
ใบคูณใบย่อ ใบห่วงเขาใหญ่ อันนี้ใบห่วงเขาใหญ่นี่
อ่า ม่วงเขาใหญ่บ่อันนี้นะ
เออใบห่วงเขาใหญ่
เออเฉพาะจะคืออันห่วงเขาเนาะ
มีใบคูณใบย่อ ฉันมันดีแล้วมือวันประหัส
เอาขึ้นเล่าบ่บัดนี้
ขึ้นเหล้าไปอยู่เหล้าไปแล้วควนเขา เมื่ออยู่เหล้าอย่างไทยเมืองน้าเมื่ออยู่เหล้าอย่างข้าเมืองทีเป็น ปีนี้นะปี ให้ได้หลายเก่าปีที่มาก็ได้ งานนี่ก็ขึ้นอยู่เหล้าควนเขาก็ได้ เอาอัดได้ได้บาทนี่
อืม
เมื่อใครอยู่เหล้าแล้ว
เอาขึ้นเล่าไว้พี่น้องจ้า
คนเขาขึ้นเหล้าไว้
ควันเขาคุณพ่อ
เก่าคลองลัง
เพิ่นมาเอาควันเขาว่าอยู่เพิ่นคือมาแต่สันเช้าแท้มื้อนี้ว่ะ
คนเขา
เพิ่นมาเอาควันเขาพี่น้องจ้าไปเก็บ เก็บเขาตามที่อันจุดต่างๆทำให้หน้าพี่น้องจ้าเก็บมาแล้วก็หอบมาแล้วก็ จักเพิ่นว่าจังไดแล้วก็ลืมลืมลงไปถ่ายพี่น้องเบิ่งจานได้มาถ่ายทันน้อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> นี่บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสเฮาแล้วเขาแล้วน้ำ เฮาแล้วเขาแล้วน้ำแล้ว เฮาก็เอาควันเขาขึ้นเล้าพี่น้องจ้า ก็จะประมาณนี้พี่น้อง วิถีชีวิตชาวนาเฮาก็จะประมาณนี้พี่น้องจ้าเวลาแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเฮาก็เอาควันเข้าขึ้นเล้าแล้วก็เอาเฮ็ดของประเพณีเนาะพี่น้องจ้า พากันเฮ็ดทุกปีทุกปีพี่น้อง เวลาเอาข้าวขึ้นพี่น้อง อีพ่อมาจ้ะนะพ่อแม่ไปขวัดบ่ล่ะพ่อ พี่น้องจ้าคุณพ่อเพิ่นก็เมื่อแล้วเพิ่นสิเอาเอาควัน ข้าวขึ้นเล้าพี่น้องจ้า ปิดไว้ ปิดผ้าผ้าแพรไว้เมื่อแล้วเฮาก็เปิดออกเอาขึ้นเล้าพี่น้องเมื่อแล้วพ่อใหญ่สีเมื่อแล้ว ปะ เฮาสิไปเกลือปูเกลือปลาเฮ็ดเวียกเฮาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเกลือไก่เกลือเป็ดก่อน สวยแหละ ยังไม่ได้ ทำอะไรเลย นี่ เดี๋ยวสไปพวกเกลือปลาก่อนพี่น้องว้ายเฮียใส่กัน อ่าน้องมาแล้วหูจักกวมเลยพี่น้องได้ยินเสียงปากแล้วมาโลดได้ อืมขึ้นมาแล้ว อ้าวเอาลงใกล้ๆนี่ น้องปลา กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ อ้าว อืมบาทเดียวโลด <laughs> อืมเอาห้ามลงกินน้ำ อยากเหี่ยแต่แท้ได้พี่น้องเอ้ยเหี่ยใส่ห้ามหมดละ อืม กิน ปลาทองก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาทองแล้วก็ปลานิลแล้วก็ปลาขาวมัน แล้วก็ปลาอีหยังปลาเก็ดแลบ ส่วนหลายจะมีแต่ปลานิลพี่น้องเอ้ยหลายแฮง โอ้ หากะโยนลงไปเบิดละทางน่ะ ไป ซาวห้ำก่อนพี่น้อง อันนี้ห้ำของเรา เอาไปเกลือไก่ เราจะเอาไปเกลือไก่กันเด้อค่ะเด้อ ไล่ดูปลายาวๆไป ไปใส่บะปลาก็ได้ ไปเอาได้แล้วเราก็จะไปเกลือไก่กันพี่น้อง ให้น้องปลากินข้าวอย่ามันยาก แทนมีมีมั้ยกินเจ้ากับมีไปไหมกินไปจักคนนี้ยังกับบ่มีบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องไปไก่หากินเขาไก่พันไก่เก็บไข่ก็มีเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไข่น้องเบิ่งเฮาสิพาไปสำรวจไข่ก็พี่น้องจ้าอยู่ในคอกมีกี่หน่วยแล้วอ่าจะโอ้สองตัวเลยตัวนี้ก็พักน้ำกันอีกต่างหาก <laughs> นี่ตัวนี้ก็พักแล้ว ตัวนี้ก็พักแล้ว นี่ก็พักแล้ว ตัวนี้ก็พักนี่จะเอ๊ะว้าวไข่มักไล่นึงพี่น้องว้าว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 น้องคนนี้ก็ไข่แล้วโอ้ไข่ไก่อันนี้เท่ากับมีพี่น้องโอ้ยังอุ่นๆอยู่เลยมันน่าจะไข่ออกพี่น้องไก่จะออกแล้วดูสิว้าวไข่ไก่พี่น้องเยอะมากเลยอ่ะห้างนั้นก็มีแม่แม่กำลังฟักไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเลยนะนี่เกลือไก่ก็บอกว้าว <laughs> ห้างนี่ตีมักไลหนึ่งกันยังมาไข่น้ำกันเสยฝักน้ำกันกันหักไปออกดีกว่าพี่น้องมาดูหมักหุ่งรอบๆมามาเบิ่งกันผักหญ้าค่ะหุ่นพี่น้องรอบๆว่ามีบักกล้วยแฝดก็มีต้นผักคาก็มีผักสะอมหมักหุ่งก็มีนูต้นหุ่งอาจจะเป็นสวนหญ้าพี่น้องอาจจะเป็นสวนต้นมะพร้าวสวนหญ้าแล้วก็จะมีพวกอ่าหน่อไม้พี่น้องจ้าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี่แกแกงพี่น้องเอ้ยพ่อได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ยปลูกก็ได้หน่อไม้เลี้ยงน้องอันจะเป็นผักกรูดมะกรูดของเรานะคะอู้ตัวนี้หน่อยก็เป็นอันนั้นเลยเป็นปี อยากตามกดอยู่ไกลกันเลยแคทแคท บึ้ง บึ้งบึ้งบึ้ง น้องบัวน้องบัวจ้าเอ๋น้องบัวเอ้ยโอ้ยานยานยานเป็นยานพี่น้องเอ้ย สาวมีนาพาเพลิน อันนี้ไอไอไอยังอันนี้โอ้จักพวกงัวน้อยฮะนอนอยู่ สองคองัว งัวใหญ่กับงัวละ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนเอาละจ้าพี่น้องจ้า ชีวิตประจำวันก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้องจ้าเฮ็ดเวียกแล้วก็จะเอออันเฮ็ดเวียกก็เป็นไกลๆแล้วเขาก็จะได้ลงเฮ็ดเวียกต่อพี่น้อง เอาเลยพี่น้องสาวไผ่ก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องลายเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย อากาศหนาวแล้วพี่น้องเออ ความหนาวเข้ามาเยือนบ๊ายบาย